มาแล้วเนาะเข้ามาทักทายสบายดีทุกท่านเด้อเนาะสบายดีเช้าวัน พฤหัสเนาะวันที่ 14 ธันวาคม 66 เนาะพี่น้องเนาะเข้ามารับสุขรับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านเด้อเนาะกับ นิเคอิหุ้นเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เนาะฝากกดติดตามไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเนาะขอให้ได้ค่ากับข้าวกันคือกับทุกๆมื้อเนาะแล้วก็ขอให้เป็นเช้าที่พี่น้องแบบว่า มีความสุขเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ เฮงเฮงปังปัง แล้วก็เนาะพี่น้องเนาะมากับบ้านมั่งมี666อีกเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อฝากร้านมั่งมี666ไว้กับพี่น้องเนาะ โอนไวจ่ายชัวร์แล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วเนาะอยากจะเข้าไป ทางร้านมั่งมี666ให้กดเข้ามาตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะตรงคอมเมนต์เด้อเนาะเข้าไปแล้วก็ บอกว่ามาจากห้องของน้องหวานใจเนาะ พี่น้องจะได้แบบว่า เนาะโอนไวทันใจแน่นอนเนาะพี่น้องเข้ามาแล้วก็ บ่มีคำว่าผิดหวังเนาะทางร้านจะมีให้บริการทุกๆแนวทางเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้ง หุ้น VIP หุ้นพิเศษเนาะแล้วก็ ฮานอยเนาะพี่น้องเนาะคือมีครบจบในบ้านหลังเดียวเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปแล้วก็ ทักหาแอดมินแล้วก็สอบถามว่าอยากจะซื้ออยากจะจิ้มใน แนวทางใดคือว่าทางร้านจะมีให้บริการทุกๆแนวทางเด้อเนาะ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้5เนาะ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้5นิเคอิหุ้นเนาะ บ่ว่าสิเป็น VIP หรือว่าปกติเนาะก็ ท่านใดที่ว่ามักก็ลองไปพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด5เด้อก็มี50 52 53 54 56 57 แล้วก็ 59 เนาะ 50 52 53 54 56 57 แล้วก็ 59 เด้อ มื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 5 เนาะ สามารถเล่นได้ทั้งรอบเช้าแล้วก็ไปฮอดรอบบ่ายเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของหุ้นเนาะ ก็ลองเข้าไปจับจองกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ขอให้มารอบแรก แล้วก็ขอให้มาตัวที่เนาะหวานใจได้คัดได้เจาะออกมาให้เด้อเนาะ ขอให้ได้ค่ากับข้าวกันตั้งแต่เช้าๆ เนาะ คือกับทุกๆ มื้อเนาะ หวานใจก็มาให้พรแล้วก็มาให้โชคให้ลาภเนาะ กันตั้งแต่เช้าๆ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ท่านใดที่ว่าบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กับน้องหวานใจนำเด้อเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางที่หวานใจได้เอาลงให้เนาะ เวลาหวานใจเอาลงก็สิกระดิ่งแจ้งเตือนขึ้นมาหาโทรศัพท์ของเฮาเลยเนาะ เฮาก็กดเข้าไปเบิ่ง เฮากดเข้าไปเอาตัวเลขเนาะ กันได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ้านมั่งมี 666 ก็เช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ โอนไวจ่ายชัวร์ แล้วก็รับประกันความปลอดภัย 1,000,000% เนาะ แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะมีแบบว่าเนาะ แอดมินก็อาจจะไล่ตอบคอมเมนต์ก็บ่ทันเนาะ อันนี้ก็ต้องขออภัยลูกค้าที่เข้าไปเนาะ บางครั้งก็ลูกค้าก็อาจจะหลายเนาะ แต่ว่าแอดมินก็อาจจะไล่ตอบอันเนาะ ข้อความบ่ทัน ก็บางครั้งก็อาจจะเฮ็ดให้แบบว่าซื้อเลขบ่ทันเนาะ ก็อันนี้ก็ต้องขออภัยลูกค้าทุกๆ ท่านนำเด้อเนาะ ที่เข้าไปอุดหนุนกับบ้านมั่งมี 666 เนาะ คือกับถ้าสมมุติว่า คือกับที่หวานใจได้เนาะ แบบว่า ท่านใดที่ว่าเป็นลูกค้าประจำเนาะ แล้วก็จะมีเลขบัญชีของร้านเนาะ เวลาที่แบบว่า ที่จะซื้อเนาะ ก็เฮาก็ส่งโพยเข้าไปเนาะ ส่งโพยเข้าไปแล้วก็บิล แล้วก็อัน เขาเอิ้นจั่งใดเนาะ ถ้าเฮาแบบว่าซื้อประจำเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อประจำแล้วเฮาก็จะมีบัญชีของร้านประจำเนาะ ก็เฮาก็ส่งโพย <coughs> ส่งโพยแล้วก็เฮาก็โอนเงินไปตามที่จำนวนที่เฮาซื้อไปเนาะ ทีนี้เฮาต้องแบบว่าส่งไปทางไลน์เนาะ แล้วก็บางทีแอดมินก็อาจจะไล่ตอบให้บ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาส่งโพยแล้ว แล้วเฮาก็โอนเงินไปตามจำนวนที่เฮาแบบว่าเนาะ ซื้อไปนั่นนะ แต่ว่าต้องโอนก่อนที่หวยจะออกเนาะ จัก 5 หรือ 10 นาทีเนาะ แล้วทีนี้ถ้าแบบว่า ถ้าแอดมิน บ่เข้ามาอ่าน แล้วสมมุติว่าหวยมันออกเนาะแล้วเฮาก็ถูกแม่นบ่เฮาถูกแล้วทีนี้ ให้แบบว่าอาจารย์กับน้องหวานใจเนาะตามให้ได้เนาะตามแบบว่า เอาเงินให้ได้เนาะแต่ว่าถ้าเฮาส่งโพยแล้วเฮาบ่ได้โอนเงินเนาะก่อนที่หวยจะออกก็คือ อันนี้คือตามให้บ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้โอนเงินไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้อง แบบว่ารับรู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะขออวยพรให้ทุกทุกท่านเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาชมคลิปเนาะแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจทุกๆคลิปเนาะขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางนิเคอีหุ้นตั้งแต่เช้าๆเด้อเนาะขอให้ท่าน จงโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ